ย่า
เล่นอะไรกันอยู่นะ เฮ้ยพวกเธอ เฮ้ยพวกเธอฉันเล่นด้วยได้ไหมฉันขอ นิดนึงสิ
ไม่ได้
เดี๋ยวเธอจะเจอนรกที่แท้จริง เฮ้ยจะเอามาดีๆไหม
เฮ้ยนี่เธอทำอะไรเนี่ย ใบหยกเธอทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมไม่มาเล่น Skibidi กับฉันล่ะ นี่ ฉันก็กำลังกดน้ำนะสิ เอาไว้ต่อสู้กันแม่ใบหยก ก็ได้ มา ฉันขอสปิเกอร์แมนนะ นี่มาต่อสู้กันเลยปิ่นมุกฉันจะเอามือเหล็กของฉันคีบเธอเฮ้ยนี่
ฮัลโหลแม่วันสบายดีบ่
แต่ฉันน่ะปล่อยเสียงดังได้ <gasps> ย่า
แค่นี้นะแม่วัน เล่นอะไรกันอยู่นะ เฮ้ยพวกเธอ เฮ้ยพวกเธอฉันเล่นด้วยได้ไหม
เล่นด้วยอะไรนี่มันของฉันนะและอีกอย่างเรามีกันแค่คนละตัวเองอะ
คนละตัวก็เอามาให้ฉันหมดเลยฉันขอ
เฮ้ยไม่ได้นะเราไม่ได้รู้จักกันซะหน่อย
นิดนึงสิ
ไม่ได้
เดี๋ยวเธอจะเจอนรกที่แท้จริง เดี๋ยวฉันมา ฉันมาแล้ว ฉันจะฆ่าเธอด้วยมือปีศาจนี่แหละ
เฮ้ย
จะเอามา เอามาจะเอามาดีๆไหม เอ้ย หลับแหละฮะ
เฮ้ยนี่เธอทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่พวกเธอทำอะไรเนี่ยนี่พวกหนูทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยคุณน้าก็น้องเขาอะใส่ถุงมือมาแล้วจะมาทำร้ายพวกหนูเพราะว่าน้องเขาอยากได้ของเล่น skibidi ค่ะ
คุณน้าเป็นใครอย่ามายุ่ง
อ๋อน้าก็คือประธานองค์กรต่อต้านเด็กผู้ชอบใช้กำลังยังไงล่ะน้าสามารถจับหนูไปขังได้เลยนะ ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะหนูนะอย่าใช้กำลังทำร้ายคนอื่นแบบนี้มันดูเป็นเด็กไม่น่ารักมันดูเป็นเด็กไม่ดีถ้าหนูมัวเอาเวลา ไปแย่งคนอื่นแบบนี้สู้เก็บเงินแล้วไปซื้อมาเล่นเองไม่ดีกว่าเลยหนูอย่าทำร้ายคนอื่นแบบนี้เข้าใจไหม
ครับคุณน้าผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
เข้าใจก็ดีแล้วเข้าใจก็ดีแล้วถอดถุงมือออกเลย